สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆ มานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงปู่ขาว อนาลโยกล่าวไว้ว่า พูดอะไรโดยไม่คิดเท่ากับพ่นพิษใส่ตัวเอง โกรธคนอื่นเหมือนจุดไฟเผาตัวเอง เมตตาคนอื่นเหมือนอาบน้ำให้ตัวเอง อย่าระแวงคนอื่นยิ่งกว่าระแวงตัวเอง ถ้าจริงจังกับโลกมากเกินไป จะต้องตายเพราะความเศร้า ชีวิตไม่พอกับตัณหา เวลาไม่พอกับความต้องการ ที่พักครั้งสุดท้ายของชีวิตคือป่าช้า